ช่วงนี้ต้อนรับเลยดีกว่าค่ะมิวกับกราฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับโอ้โห
เอาเขินเว้ย
ไม่ต้องเขินแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะฮะหวานใจมิวกลัฟด้วยนะครับ ที่ตอนนี้ทำให้แฮชแท็กของเรานะฮะมิวกลัฟ
ค่ะ
X One บันเทิงเนี่ย ขึ้นอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยยังไงฝากแชร์เยอะๆนะจ๊
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
ใช่
ะ
ผม
ขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครนะคะเพิ่งมาเปิดดูหรือว่าแชร์ต่อกันไปก็ยังแชร์ต่อกันได้อยู่แล้วก็ร่วมพูดคุยแล้วก็ดูกันไปพร้อมกันสดๆแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ฮะ ครับ วันนี้คือวันแรกที่ซีซั่น2 ของ TharnType The Series เนี่ยนะฮะจะออกอากาศ ผู้คุณโคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ความรัก 7 ปีเนี่ยมันมักจะมีอาถรรพ์ตอนนี้มันเติบโต
โอ
ต้อนนั้นมันเป็นความรักในสมัยเรียน ตอนนี้มันเป็นยัง
ค่ะ
อืม
ไงบ้างใน part ของซีซั่น2ครับ
ก็จะ อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือตัวละครเนี่ยก็จะมี ความโตมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นเรื่องราวของความรักในช่วงวัยทำงานครับ
ฮะ มาอะไรอะไรมันก็เติบโตไปพร้อมๆ
อืม
ใช่
ใช
กัน
ใช่ครั่บผม
ความรักก็คือเติบโตไปด้วย7 ปีแล้วใช่ไหมคะ
เอ อ ฮะ
7 ปีแล้วครับผมก็ทุกๆด้านเลยจะ
มิว
ครับ
โตขึ้นหมดเลยทั้งความดราม่าทั้ง love scene
โอ้ love scene ต้องโตขึ้นด้วยเหรอ
ทั้ง
เออ love scene ยังไงเหรอคะ love scene
คือเอาเด็กๆมันยังไม่ค่อยกล้าไง
ความตอนเรียนกับความทำงานนี่มันต่างกันยังไงเหรอคะ
เอาเด็กๆมันต้องมีขอบเขตคุณในวัยเรียนพอโตมันไม่มีขอบเขตมันที่ไหนก็ได้
อ๋อ
advance มากยิ่งขึ้น
ใช่เปล่า
ที่ไหนก็ได้
advance
advance
ที่ไหนก็ได้เหรอ
advance มากยิ่งขึ้น คือบทมันเข้มข้นมากขึ้นใช่ไหมที่มิวกำลังจะ
เออ
ใช่
บอก
ใช่ใช่ครับผมก็ถ้า สังเกตว่าในซีซั่นหนึ่งเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่บนเตียงอยู่ในห้องนอน
คุณกำลังจะบอกว่าความรักไม่ใช่เรื่องบนเตียงระเบียงโรงรถก็ได้เหรออย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว ไม่ใช่
ฮะ
ความรักเอ้
ฮะ อะไร
ยมันซบกันให้เห็นได้ปะ
ไม่
เดี๋ยว
ไม่ <laughs>
คือความรักอยู่ที่ไหนก็เกิดขึ้น
อ๋
อ่าใช่
ได้ทุกที่
ใช่ครับผม
อ
เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ก็รักกันได้เขาจะสื่อแบบนี้
ใช่ครับ
โอ
แต่ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องความรัก
้
love scene อะไรต่างๆร้อนเลย
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
เรื่อง love scene อะไรต่างๆแล้วเนี่ยนะคะก็มีเรื่องของดราม่าแล้วก็มีตัวละครหลายๆตัวเข้ามาทำให้ความรักของทั้งสองสั่นคลอนด้วย
ครับผม ใช่ครับผมวันนี้เรา
ใช่ครับ
จริงป่ะ
ก็จะมาพูดกับสี่นักแสดงจาก TharnType The Series ครับ
เฮ้ย
ค่ะ
ผม
โอ้ยเดี๋ยวของพวกพี่เนี่ยอาจจะน้อยหน่อย
ใช่
พี่จี๊ดกับพี่คงเนี่ยน้อยแต่ว่าจริงๆเขามีนักแสดงเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆซึ่งมันมาอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันมี
ใช่
ใช่
ตัวแปรสำคัญนั่นคือน้องที่เป็นนักแสดงใหม่เข้ามาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็อย่าง ทุกๆคนเนี่ยตัวละครที่แบบเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับตัวละครธารไทป์ทุกคนเลยแล้วก็จะมาทำให้แบบเรื่องราวเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นก็คือทุกตัวที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะมีความมีผลต่อเนื้อเรื่องทุก
ค่ะ
ครับ
ตัวเลย
มันก็เป็นปกติของความรักอยู่แล้วการที่จะพิสูจน์ความรักว่ารักจริงแค่ไหนมันต้องมีคนใหม่เข้ามาเพื่อพิสูจน์
อืม ใช่
นะฮะว่าเฮ้ยเราเป็นตัวจริงของกันและกันหรือเปล่า
ใช
หรือจะไป
่
กับคนใหม่
แต่เขาก็ยังคงมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับพี่จี๊ดพี่คงที่ร้านอยู่ดีนะคะ 7 ปีผ่านไปเขาก็ยังไม่ไปไหนกันนะคะคุณ
มี ก็ยังคงอยู่กับร้านเราเนี่ยแหละครับ
เป็นร้านประจำเป็นร้านประจำ
เป็นร้านประจำยินดีค่ะถ้ามีอะไรต่อๆไปก็ต้องอยู่ร้านพี่ต่อนะคะ
ครับ คือต้องบอกเลยครับว่าเราสองคนเนี่ยได้รับเชิญในซีรีส์เรื่องนี้แล้วผมการันตีเลยว่าตอนที่ผมเข้าฉากกับเดียกับน้องทั้งสองคนฉากที่
ค่ะ
love scene เนี่ยผมกับเดียจิกมือกันเลยนะ
เขินจริงเอาจริงๆเขิน
คือเราไม่เอาเนี้ยขอเมาส์เลยเราไม่เคยเห็นน้องเล่นแบบสดๆในฉาก
ใช
love scene แต่วันนั้นเราในฉากคือเราอยู่ในฉากด้วยไง
่ คือเรานั่งกันอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคุยอยู่เลยว่าเฮ้ยคิวทำไมเขินน่ะ
น้องเขาคือต้องตบมือให้กับน้องมิวกลัฟมากคือการแสดงของน้องมันส่งจริงๆมันส่งถึงเราว่า
ใช่คือ สุด
เฮ้ยน้องเขาเล่นระดับนี้เลยอ่ะไม่มีเขินเลย
เออ เอางี้ดีกว่าคือพวกพี่พูดแล้วน้องก็ต่างคนต่างมองไปทางอื่นกันนะลองแบบหันไปมองหน้ากันแล้วก็มองเฉยๆก็ได้อ่ะพี่ขอแค่นี้ก่อนอ่ะลองหันไปมองหน้ากันสิ เถอะไปอีกนิดได้ไหม
อันนั้น ไม่ได้สั่งแล้วนะจะเข้าไปทำไมเดี๋ยวพี่ไม่ได้สั่งอะไรแล้วหนูจะเข้าไปหากันทำไมจะลูก
คุณดึงดูดอ่ะ
อ๋อดึงดูดอ๋อเป็นแม่เหล็กดึงดู
ใช่
ดดึงดูด
ไม่แล้วเบื้องหลังเวลาเขาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ก็น่าร
น่าร
ัก
ั
เนาะพวกเราก็อยู่ในกองก็เห็นอยู่
ก แต่แน่นอนเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
แก้มแดง
part ที่เรียกได้ว่าทำงานหนักกันทั้งคู่
ครับผม
ใช่
เพราะบทมันเข้มข้นมากมากแล้วก็ถ่ายกันนาน เป็นยังไงบ้างพอได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
โหต้องบอกว่า <laughs>
เอา อย่าใช้คำว่ากลับมาร่วมงาน
เราก็ร่วมงาน
เจอกัน
ดีกว่า
กันเกือบทุกวันอยู่
ทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ป่ะ
แล้ว
เจอกันจนไปอยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วอ่ะ
แต่ว่ากลับมาสวมบทธารไทป์อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะ
อ่า ก็ดีใจครับเพราะว่าเราก็คิดถึงตัวละครนี้เหมือนกันหลังจากที่เราห่างหายจากซีซั่น1ไปประมาณเกือบปี
แฟน
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
ทั่วโลกรอ
ใช่
ใช่
เราก็ตั้งใจที่แบบ อยากจะทำ character ในซีซั่น2ออกมาให้ดีที่สุดด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะมีความเปลี่ยนไปในบางอย่างของทั้งสองตัวละครเลย
อืม
ครับ
จะมีการพัฒนาตามอายุของเขาก็คือเวลาเหมือนทั้งทานไทยอยู่ด้วยกันนานๆปุ๊บมันจะมีการที่แบบเหมือนเวลาเราสนิทกับใครมากๆแล้วเราจะจำ character เขามา สองตัวละครจะมีความที่แบบ
คล้ายกัน
คล้ายกันมากขึ้นแบบทานก็จะไปทางไทยมากขึ้นไทย
ใช่
ครับ
ก็จะมาทางทานมากขึ้น
เป็นเรื่องปกติความรักไงเราคบกับใครเราก็จะกลืนเขาไปซึ่งกันและกันอยู่
ใช่
เหมือนพี่คงกับพี่จี๊ดป่ะครับ
นิดนึง ใช่พี่ก็กลืนกัน
นี่ก็จะท้องตามพี่ในเรื่องเลย
ใช่
จะบ้าเหรอ
โอ้ยอย่าไปบอกดิ
เอางี้ดีกว่าน้องเล่ามาแบบนี้นะคุณผู้ชมบอกเลยว่าคิดถึงมากๆตั้งแต่ซีซั่น1แล้วตอนนี้กลับมาแล้วนะคะกับ TharnType The Series ซีซั่น2 Seven Years of Love ฝากกันหน่อยคืนนี้ออกอากาศตอนแรกแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
ก็ขอฝาก TharnType The Series ซีซั่น2ครับผม Seven Years of Love นะครับผม on air ทางช่องวัน31วันนี้เป็นวันแรกนะครับเวลา 4 ทุ่ม 45 นาทีครับผม
ใช่ครับแล้วก็สามารถไปรับชมย้อนหลังต่อได้นะครับเวลา 5 ทุ่ม 45ครับผม เราพูดช่องทางได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ่ะก็เดี๋ยวสามารถ
อ่ะพูดเลย
นั่น
ติดตามดูได้
ได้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 
ครับก็ทาง LINE TV ครับผมเวลา 5 ทุ่ม 45 ครับ
ครับ
นี่ครับ
เอ็นดูอ่ะ
รายการพี่
เอ้าก็พี่บอกพูดได้
เป็นรายการสดครับครับ
มันตัดไม่ได้
เอาพี่บอกพูดได้
มันตัดไม่ได้
ไม่
ได้
เอา
ก็พูดได้
ได้
โอเคโอเคโอเค
ก็พูดได้ไง นะฮะยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมเชื่อว่านี่คือซีรีส์ที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยและเขากลับมาแล้วคืนนี้ออกอากาศตอนแรกอยากให้ดูกันแบบสดๆแล้วก็ขอให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในทุก
ครับ
week ด้วยแล้วกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ใช่
มากเลยครับ
มากครับ
วันนี้
ผม
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับทั้งสองท่านครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราลากันไปพร้อม ๆ กันนะคะ กับน้องๆ พี่จี๊ดทานไทยแล้วก็พี่คงค่ะ วันรับแขกรออยู่ตรงนั้นยืนยิ้มใหญ่เลยค่ะแม่บุ๋มไปพวกเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ
ผัม
บ